บน Amazon ทั้งหมดมีการเปิดให้ผู้ขายอย่างเราขายได้ทั้งหมด 24 หมวดหมู่นะฮะ แต่หมวดหมู่ที่มีการคืนสินค้ามากที่สุดเนี่ยจะเป็นหมวดเสื้อผ้าและแฟชั่นเครื่องแต่งกายทั้งหลาย รวมถึงหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มาจากจีน ต้องอธิบายให้ประชาชนชาวไทยรู้ก่อนนะครับ คืออเมริกาเนี่ยมีกฎหมายข้อหนึ่งที่ผู้บริโภคสามารถคืนสินค้าได้ทุกชนิดภายใน 30 วัน ไม่แม้แต่ตัวบ้านก็ตามทีนะครับ ถ้าจองไปแล้วไม่พอใจเกิดผิดเงื่อนไขอะไรพวกนี้สามารถคืนได้หมด แม้แต่รถที่ซื้อมาแล้วทำสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่พอใจภายใน 30 วัน สามารถคืนเงินได้อย่างถูกกฎหมายเป็นของบ้านเขานะครับ บน Amazon ก็เช่นเดียวกัน หมวดที่มีการคืนสินค้ามากที่สุดก็จะเป็นหมวดของแฟชั่นอะไรต่างๆ พวกนี้บางคนทำน่าเกลียดถึงขนาดที่แบบ อันนี้คือลูกค้าบางคนนะ ซื้อชุดราตรีจาก amazon.com ไป พอใช้เสร็จแล้วกด refund order กดคืนของซะงั้น แล้วก็ส่งสินค้าคืนที่โกดังของ Amazon เพราะเขาให้รับคืนได้นะฮะ แต่ของทุกอย่างจะต้องอยู่ในสภาพเดิม นี่คือกฎหมายบ้านเขาครับ ผมอยากจะบอกว่าอย่างประเทศไทยการคืนบ้านเราก็อาจจะต้องถ่ายวิดีโอนั่นนู่นนี่ไม่ความคุ้มครองผู้บริโภคอะไรไม่มีเลย คือบ้านเขาเป็นอย่างนี้จริง ๆ เราป้องกันได้เพียงข้อเดียวเลยก็คือ เราต้องขายของให้ตรงตามสิ่งที่เราโฆษณาไว้ ตามภาพไว้ ตาม description ไว้ แล้วท่านจะเจออัตราการคืนของที่น้อยลง เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูวิธีแก้กันครับว่า Amazon มีวิธีแก้ในเรื่องนี้ และลูกค้าบางคนก็นิสัยไม่น่ารัก เดี๋ยวติดตามกันต่อคลิปหน้า ถ้าอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวในการขายบน Amazon ให้นะครับ กดลิงก์ที่ bio ด้านบนได้เลย